สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ใครเสร็จแล้ว
ถ่ายรูป
นั่งตามแถว แถวละ ห้าแถวเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดี
โลขาหมูค่ะ วันนี้
ถ่ายคลิป เลี้ยง อ่ะ จะถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงไง วันนี้ข้าวขาหมู วันนั้นทานเจนะคะ แต่วันนั้นถ่ายเฉยๆ นี่
โอ้ย แข็ง
ต้องตบก่อน ปั๊บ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  นี่คือกินเองนะคะ
กินเองค่ะ ของอันนู้นจัดไว้แล้ว ไปถ่ายตรง
อันนู้นจัดไว้แล้ว นี่คือจัดไว้นะคะทุกท่าน เลี้ยงสามเณรนะ บวชอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ บวชสามเณรเนาะ 108 องค์ 109 เลยเหรอ อันนี้เป็นข้าวขาหมูนะคะ นี่คือแม่ครัว แม่ครัววัดสะพานสี แม่ครัววัดสะพานสีนี่ค่ะ ทำข้าวขาหมูนะคะ ข้าวขาหมูเลี้ยงสามเณรนะคะ เขาบวชอะไรนะ บวชในเรื่องเข้าอะไรอะ
เสร็จแล้วก็นั่งลงนะครับ
นี่เป็นสามเณร 100 กว่า
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ จะได้รู้นะครับ ครบครบ
นี่ค่ะทุกท่าน 100 กว่า 100 กว่าองค์ค่ะ 100 กว่าองค์
ส่วนนั่งลงนะครับ เสร็จแล้วก็นั่งลง
อันนี้ก็จะ เดี๋ยวเพลก็จะมาฉันตรงนี้ มาฉันตรงนี้ อันนี้จะจัดไว้เรียบร้อยนะคะ จัดไว้เรียบร้อย ขอบคุณเนาะ อันนี้เป็นงานของที่วัดราชอัษฎารามนะคะ เป็นงานของวัดราชอัษฎาราม บวชชีสามเณรนะคะ บวชชีสามเณรน้อยเนาะ ตั้งแต่ ม.2 ยัน ม.3 นะคะทุกท่าน นี่ค่ะ นี่นันจะถ่ายแค่ 4 นาทีนะคะ นี่คือของหวาน อันนี้จะเป็นถั่วดำ เป็นถั่วดำ พร้อมถั่วดำ ถั่วดำค่ะ ถั่วดำ ที่วัดสะพานสีเรานี่นะคะ ที่วัดสะพาน แม่ครัวทุกท่านใส่เสื้อขอเขาใส่เสื้อขอค่ะ อันนี้คือเสื้อขอนะคะ
นั่งมองดูข้างล่างว่ามันตรงหรือเปล่าดูด้วยจัดแถวด้วยนะครับเวลานั่ง
เสื้อขอค่ะ ฮะ
เสื้อลายขอเขาไปทั่ว
อ๋อเหรอ
แถวตรงไหม
เมื่อวานเราคุยวันซืนเราคุยว่า
เสื้อลายขอค่ะ ขอเข้าไปทั่ว
อ๋อ ขอเข้าไปทั่ว เสื้อขอค่ะ
วันนี้ข้าวขาหมูเลี้ยงสามเณร109 องค์นะคะ
งานอะไรคะ
งานบวชสามเณรจ้า109 องค์
เนื่อง
เนื่องทุกปีค่ะ บวชเป็นประจำทุกปีค่ะ
ดูสิ มันต้องมีอะไรที่เยอะกว่านี้
ทุกปีค่ะ วัดเราบวชทุกปีค่ะ
แล้วก็จะเห็นนันไลฟ์ทุกปีนะคะ
ใช่
ทุกท่าน
จ้า
นะคะ นันจะมาไลฟ์อยู่นะ
เขาเห็นมันน่ากิน
เนี่ยนี่แม่ครัวพี่สาวใหญ่
อิ่ม
สวยนะจะบอกให้ขาวเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มสวยด้วยนะ
แหมเพื่อนกันวอนัน
ฝากเพื่อนๆติดตามวรนันท์ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้นันด้วยนะคะ
ผักดองมันเข้ากันดี
พึ่งอร่อยไหมพึ่ง
อร่อยจ้า
อร่อยเลยใช่ไหมนี่ค่ะ ลงมาแล้วนะคะ ทุกท่าน นันก็ไปเรื่อยๆของนัน <laughs> ไม่ต้องแอบค่ะ
แอบไปหิว อันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วก็ต้อง test อะค่ะ
ฮะโอเค
ทีมงานแม่ครัวก็ต้อง test ก่อนว่ามันอร่อยแค่ไหน
แล้วโอเคไหมคะ
โอเคค่ะดูทำ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บมาก
จิ้มแซ่บมากเลยค่ะเพราะว่าทำแล้วไม่ใช่ว่าจะทำส่งออกไปนะคะทีมงานแม่ครัวก็ต้อง
ไหนน้ำจิ้มอ่ะ
test ก่อนค่ะว่าอร่อยไหมคะ
ค่ะ แล้ว
เสร็จแล้วก็ว่าอร่อยมาก
อร่อยค่ะข้าวหมดชาม
ค่ะ
นี่แหละพี่สาวใจดีท่านหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่หนองมนนะคะ พี่สาวอยู่หนองมนน่ะ ใครไปหนองมนแวะซื้อ
สับปะรดค่ะ
ข้าวหลามกับสับปะรดตรงหน้าวัดตะล้อมนะคะ ทุกท่านพี่เขาจะอยู่ตรงหน้าวัดตะล้อมเขาจะขายสับปะรดคือบ้านอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในวัดนะคะ คือบ้านพี่เขามีอยู่แล้ว ขายสับปะรดอยู่นะคะ อันนี้คือนันมาแซวๆเล่น <laughs> นันจะไม่ช่วย นันกินเจนันไม่ช่วย
ตอนนั้นกินเจ
นันมาถ่ายมาเล่นๆไม่รู้จะไปไหนเนาะฝนตกเนาะ ไหนน้ำจิ้มมาพี่
จิ้มสิ
น้ำจิ้ม เนี่ยข้าวขาหมูก็ต้องกินรวมกับไอ้นี่ นี่ดู
จะบ่นหนูไหมเนี่ยหนูจะขอผักอีก
เขาดิเนี่ยอร่อยมากหมดเลย
บ่นหนูไหมเนี่ย
โอ้ยแน่นนะว่าแค่กินแค่เนี้ย
น่ะข้าวขาหมูเขาต้องกินกับ
แน่น
พริกกระเทียมนะคะ
ใช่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 
หาน้ำจิ้มไม่เจอ
น้ำจิ้มอยู่ในครัวค่ะ
อ๋อ
เนี่ยดูทีมแม่ครัว
จิ้มแซ่บมาก
test กันแทบทุกคนเลยดู
อ๋อเมื่อกี้ถ่ายไปหมด <laughs> เทสกันหมดแล้วผ่านค่ะผ่าน เทสแล้วเจ๊ไหนน้ำจิ้มเจ๊ น้ำจิ้มเจ๊อยู่ไหน
เงินในครัว
นี่ค่ะ
สอยตัก
ผู้หาเทสจะหมดเนี่ย ต้องหาน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มพี่สาวจะไม่บอกสูตรนะตักใส่ถ้วยได้อย่างเดียวนี่ค่ะหัวเราะพี่หัวเราะ
จิ้มน้ำจิ้มแบบเอาแบบซีฟู้ดอ่ะ
จิ้มแซ่บ แซ่บ
ไม่เอาแบบ
พี่พันถือสิคุยดิ
ทำแบบนั้นมันจะ
น้ำจิ้มอ่ะมา
มันเป็นข้าวขาหมูแต่เราเน้นน้ำจิ้มทำเป็นแบบซีฟู้ดอะค่ะ
นี่ค่ะน้ำจิ้มแบบ
ทานยกมา
อร่อยมาก
ซีฟู้ด
ของพระ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะคะ
ไม่หวงสูตร
ดูรูปทรงองค์เอวก่อนอร่อยมาก
เด็ด
<laughs> ดูรูปทรงองค์เอวก่อนนะคะอร่อยมาก
ถ้าตรงนี้มันจะคุยกันไม่ได้จะคุยกันไม่ได้เรื่องนี้
<laughs> เจ๊ดูบอกว่าอร่อยมาก ดูรูปทรงองค์เอวกันก่อนอุ้ยสวยว่ะสีแป๊ดเลยนะ
ทีมงานความอร่อย
ไม่เห็นตูดเห็นแค่ตรงเนี้ย
ทีมงานความอร่อยค่ะ ไปไหนก็ต้องอร่อย
ทีมงานความอร่อยไปไหนก็ต้องอร่อย
ใช่ไหม
ก็ดูรูปหุ่นแต่ของทีมงานนะ <laughs> ยุ้ย
รับประกันเลยดูลูกทีมเลยนะ
ดูหุ่นของทีมงานความอร่อยก่อนนะว่าทำไมถึงเป็น
ค่ะรับประกันได้ว่า
อร่อยขนาดไหน
อร่อยหรือไม่อร่อยดูลูกทีมได้เลยค่ะ
ไหน
อันนี้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ่า
อันนี้
อ่า
แม่ค้าผลไม้มาช่วยงานวัดเฉยๆนะคะแต่นี่ค่ะ
อ่า อ่าเอาไปต่อไปต่อ
ทีม
นี่ค่ะ
เออ เออ
นู้นค่ะ นู้นค่ะ
นี่คือทีมงานความอร่อยใช่ไหม
อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย
แล้วนู่นน่ะ
ได้
<laughs> นู่น ในนั้นแซวเลยนะทุกท่านนั้นต้องขอโทษด้วยนะขอโทษพี่ๆนะนันลงนะ ช่องนันแอดนันนะคะฝากช่องด้วยนะคะฝากช่องด้วย นันแอดนันนะคะขอบคุณเนาะนี่สามเณรจะลงมา สามเณรน้อยจะลงมาแล้วค่ะแต่ไม่น้อยนะคะสูงกว่าพวกเราอีก
เป็นรุ่นรุ่นแล้ว
ม.2 กับม.3 ม.2 กับม.3 นันขอลงคลิปนะนันขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะนันขอจบเพียงนี้เลี้ยงข้าวขาหมูค่ะสามเณร ของเด็กโรงเรียนวัดสะพานสี่โรงเรียนมาบยางพรนะคะ นันขอจบคลิปไว้ที่แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไป จัดการ